สวัสดีครับก็ผมครับ ตอนนี้ข้างนอกฝนตกหนักเลยนะครับ วันนี้ก็ตอนมืดนะครับ ฝนตกหนักมากเลย อีผมตัวซีด ฝนตกเสียงดังเลยนะครับท่านผู้ชม ช่างอ่านแกก็นั่งอยู่นะครับไม่ได้นั่งทำอะไรอยู่ เปิดแอร์เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ ยี่สิบสามเปิดแอร์ยี่สิบสาม โอ้ย ร้อนตุ๊กตาตรงนั้นน่ะอยากร้อนชิบหาย ข้างนอกครับ มืดตึกตื้อ เสียงฝนตกนี่เสียงดังมาก โคตรดังเลยครับ พอผมแม่น้ำแกดูคอมพิวเตอร์อยู่ข้างนอกนะครับ เฮ้ยหนาว เหี้ยหนาว หนาวชิบเป๋งใช่ไหมจ๊ะเออใช่หนาวมาเลยอ่ะ เออเออแต่ว่าแต่เขานอนกันหมดแล้วทำไมพวกเราไม่นอนอ่ะ เพราะว่าพวกเราไม่ห่วงไงพวกเรานอนก่อนเขาแล้ว ใช่พวกเรานอน นอนแต่ทุ่มแล้วก็เพิ่งตื่นในตอนนี้ ฝนตกหนักมาก ที่ผมทำนี่ก็คือนั่งเล่นดูสิ แต่ฝั่งนั้นก็เป็นห้องทำงานช่างอันนะครับ ฝน ตกหนักมาก ทีมงาน เจ ซี บี ดี พรีเซนต์หากับสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน เนี่ย ฝนตกดังมาก ดังมากครับ อืม อืม คุณฝึกแม่น้ำแกเดินผ่าน ที่ก็จบเรื่องนี้ก็กดแชร์แชร์นะครับ